นี่ครับพี่แขกครับ นี่ครับออร์แกเนียนครับ
วันนี้ผม ได้ไปเชียร์ออร์แกเนียนชกที่อ้อมน้อย ผมมีความผิดหวังกรรมการอ้อมน้อยมากที่ตัดสินให้ออร์แกเนียนเสมอและแพ้ การให้คะแนนเนี่ยผมบอกเลยมวย PK เนี่ย ถ้ามันแพ้ก็คือแพ้ชนะคือชนะ ผมไม่ว่าอะไรแต่กรณีแบบนี้ออร์แกเนียนเนี่ย คือทำให้มวยไทยมันเผยแพร่ไปต่างชาติ และทุกอย่างทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าศิลปะมวยไทยเนี่ยมันน่ากลัวเท่าไหนคนต่างชาติมาเรียนมวยไทยเพื่อต้องการไปให้ประเทศเขารู้ว่ามวยไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอาวุธมวยไทยที่น่ากลัวที่สุดแต่กรรมการอ้อมน้อย ทำให้ ผมผิดหวังมากและทำให้ออร์แกเนียนเสียใจมากในการที่เขาฝึกซ้อมทั้งหมด3 เดือน แต่คุณมาตัดสิน5 ยก คุณทำให้ออร์แกเนียนไม่ได้แชมป์ถ้าออร์แกเนียนแพ้ก็แพ้แต่ทุกคนดูออร์แกเนียนชนะหมดถูกต้องไหมในค่าย ถูกต้องครับ ออร์แกเนียนไม่มีแพ้ แต่มึงให้แพ้ได้ยังไง มาเอาเนี่ยผมให้ผมขาดคุณ ฮะ นี่ใส่ดิ ใส่เขา ใส่ดีใส่ดี มาชูมือ ผมฝากเป็นกำลังใจให้นักมวยในค่าย PK ด้วยถ้าแพ้คือแพ้ชนะต้องชนะอย่ามาโกงกัน นะมวยไทยเราจะได้เจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ทุกคนก็ไม่อยากดูมวยเพราะกรรมการ ผมฝาก ผู้บริหารอ้อมน้อยด้วยครับขอบคุณครับ